พี่ค่ะ วันนี้จะมาพาเปลี่ยนลำโพงใน Dmax ปี สองพันยี่สิบ คู่หน้านะคะเขาเป็นหกคูณเก้าก่อนอื่นเราก็ทำการถอดกันค่ะ ทั้งสองข้างเลย เริ่มจากตัวมือดึงก่อน หนึ่งชิ้น มีน็อตหนึ่งตัว สองชิ้น สามชิ้น แล้วชักปลั๊กนะคะ จะเจอน็อตอีกสองตัว น็อตพลาสติกอีกหนึ่งตัว หูช้าง แล้วก็ดึงเลยค่ะ ออกมาแล้ว เรียบร้อยค่ะสำหรับการถอดประตูทีนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน spacer แล้วก็ลำโพงนะคะใส่ปลั๊ก เสร็จเรียบร้อย เอาประตูมาปิดค่ะ